สวัสดีครับ ผมเซลแมนนะครับที่ปรึกษาการขายอีซูซุนครหลวง สาขาเอกชัยบางบอนนะครับสำหรับคันที่พามารับชมคันนี้นะครับ Cab 4 X Series 1.9 Speed นะครับตัวใหม่ล่าสุด 2023 นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับราคาอยู่ที่ 824,000 บาทนะครับสำหรับรุ่นใหม่ล่าสุดคันรุ่นนี้นะครับก็จะมีสีเทานะครับเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งสีนะครับสำหรับ X Series ก็จะมีสีขาวสีดำและก็สีเทาแลมโบนะครับแต่สีเทาแลมโบเดี๋ยวจะมาพารับชมอีกทีนะครับสำหรับคันนี้ 2023 เดี๋ยวผมจะพารับชมกันนะครับว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับคันนี้ดาวน์เริ่มต้นเพียง 69,000 บาทเท่านั้นนะครับ แต่งให้แบบนี้เลยลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยมาสอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมกันนะครับ ว่าคันนี้มีสเปคคร่าวๆไงนะครับ มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ โอเคครับสำหรับ X Series นะครับ 2023 กระจังหน้าเป็นสีแดงแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ พร้อมโลโก้สีแดง มีการเปลี่ยนแปลงที่สติกเกอร์นี่นะครับ สติกเกอร์เป็นตัว X เหมือนเดิมนะครับ แต่เพียงแค่ว่ามีลายมาใหม่นะครับ เป็นลายจุดๆแบบนี้นะครับสำหรับ X Series ตัวใหม่นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่สเกิร์ตด้านล่างนะครับ จะเป็นเว้านะครับ เว้าในส่วนของตรงนี้นะครับ ปกติจะเรียบลงมาเลย เรียบตรงๆแบบนี้เลยนะครับ คราวนี้มีการเว้า นี่ครับด้านหน้าเต็มๆ นี่ครับด้านหน้าเต็มๆเป็นแบบนี้นะครับก็มีสติกเกอร์แล้วก็สเกิร์ตด้านล่างนะครับมีการเปลี่ยนแปลง ไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกอยู่ที่กันชนด้านล่างเช่นเดิมนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ bi LED เป็นสีขาวนะครับส่องสว่างได้ไกลนะครับสำหรับในช่วงเวลากลางคืน ในส่วนของล้อนะครับคันนี้มีการเปลี่ยนล้อนะครับ ตัวนี้เป็น ล้อ 5 รูนะครับของรถเก๋งนำมาแปลงใส่อีซูซุคันนี้ปกติจะเป็น 6 รูนะครับ เป็นของ S1 นะครับ FS นะครับตัวนี้ขอบ 18 หน้ากว้าง 9.5 หลัง 10.5 นะครับนี่ครับ มีการ ลอง spacer นะครับ จาก 6 รูเป็น 5 รู อยู่ด้านในครับ spacer นี่นะครับ น็อตล้อแดงนะครับ ครอบเบรกเป็นสีแดง มาพร้อมยางขนาด 245 45 ขอบ 18 ในส่วนของด้านหน้านะครับด้านหลังก็ 275 40 ขอบ 18 นะครับโหลดหน้า 2 หลัง 4 นี่ครับหน้า 2 หลัง 4 อันนี้คือ step การโหลดครับหน้า 2 หลัง 4 ครับ ก็ จะขับยากนิดนึงนะครับแต่ว่าได้ทรงที่สวย นี่ครับ ยางเป็น Gravity X นะครับ คาซึโนะตัวนี้ก็ ค่อนข้างฮิตครับเป็นลายไฟ นี่ครับอย่างลายไฟ เดี๋ยวไปดูล้อหลังครับ275 40นะครับขอบ18ก็ เนี่ยครับ ยืดออกมานอกตัวรถก็ ค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับสเกิร์ต X Series ก็เป็นเรียบๆแบบเดิมเลยนะครับอันนี้เป็นชุดเดิม 2022 เลยนะครับเหมือนกัน มีโลโก้ตัว X ที่ด้านข้าง พร้อมมือเปิดนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถ ที่กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับเป็นฟิล์มไฮคูลสีเขียวนะครับ นี่ครับลูกค้าไม่ติดตั้งกันสาดแล้วก็กระบะ liner ก็ไม่ติดตั้งนะครับ ในส่วนของด้านหลังก็ไฟท้าย Dual Sonic นะครับเป็น LED รมดำเช่นเดิมนะครับ พร้อมโลโก้ตัว X Series มุมนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์ลายใหม่เช่นเดียวกันครับ มือเปิดกระบะท้ายพร้อมกล้องมองหลังนะครับอยู่ใน built-in ชุดเดียวกัน ในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังก็ นี่ครับเป็นชุดเดิมนะครับ 2022 แต่เพียงแค่ว่า มีการเพิ่มสีเข้ามานะครับเล่นสีเข้ามาเป็นสีแดง แดงเข้มในส่วนของตรงนี้2ชิ้นนะครับทั้ง2ฝั่งเลยนะครับนี่ครับ ปกติรุ่นก่อนหน้านี้ 2022 ก็จะเป็นดำล้วนไปทั้งหมดเลยนะครับชุดนี้ อันนี้มีการทำสีขึ้นมา เพิ่มเติมนิดหน่อยครับผม ประมาณนี้ครับสำหรับ รอบคันของ X Series นะครับ 2023 นี่ครับ หน้า2หลัง4ครับการโหลด ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปรับชมภายในนะครับ สำหรับภายใน X Series ตัวนี้ก็ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ นี่ครับแผงประตูเป็นสีดำครับตรงนี้เป็นผ้า นี่ครับดำหมดเลยแล้วก็มีสีแดงเติมเข้ามานิดนึงนะครับด้านใน มือเปิดกระบะท้ายก็เป็นสีดำมือเปิดประตูนะครับเป็นสีดำ ยังไม่มีกระจกมองข้าง พับไฟฟ้ามาครับมีแต่ปรับไฟฟ้า ภายในก็นี่ครับ เป็นเบาะ ผ้าสีดำตัดแดง เหมือนเดิมครับก็มีโลโก้ตัว X อยู่ที่ พนักพิงตรงนี้นะครับ เบาะก็ยังไม่สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับมีเพียงแค่เอนเท่านั้นนะครับ ภายในก็พวงมาลัยเป็นแบบธรรมดา โลโก้สีแดงนะครับ multifunction ควบคุมในส่วนของหน้าจอขนาด 7 นิ้วเหมือนเดิมนะครับมาตรวัดก็แบบเดิม เหมือน 2022 นะครับมีตัว X อยู่ที่มุมนี้นะครับ ภายในก็เน้นเป็นโทนดำครับ เกียร์ก็นี่ครับสีดำเช่นเดิมครับก็มี เป็นหนังนะครับเดินตะเข็บสีแดงมาให้แล้วก็เป็นในส่วนของเบรกมือ นี่นะครับ ในส่วนของด้านบนด้านบนก็เป็นพลาสติกครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสีแดงลากมามีติด วัด บูทอยู่ฝั่งนี้ครับผม มีวัดบูทนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นเกจวัด6ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้รับชมนะครับ เมื่อสตาร์ทแล้วก็จะ การทำงานก็หน้าตาประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีวัดบูทฝั่งนี้ ประมาณนี้ครับสำหรับ 1.9 เครื่องยนต์ก็เป็นตัวเดิมครับ 1.9 DDI Blue Power Gen 2 นะครับ แรงม้าสูงสุดอยู่ 150 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะออกตัวดีขึ้นนะครับประหยัดมากขึ้นแล้วก็ แรงขึ้นนะครับสำหรับ Gen 2 คันนี้นะครับ นี่ครับภายในเน้นโทนสีดำทั้งหมดเลย ด้านบนก็มีไฟไหม้3จุด เดี๋ยวไปรับชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ครับ อันนี้แผงประตูก็เหมือนด้านหน้าเลยเน้นเป็นสีดำอันนี้เป็นพลาสติกทั้งหมดเลยแล้วก็มีผ้ามาตรงนี้ ก็ 2023 ก็ยังไม่มีแอร์หลังมาให้มีแค่ช่องจุดชาร์จ USB จุดเดียวนะครับ ด้านบนก็สีดำทั้งหมดเลย นี่ครับ เหมือนเดิมครับด้านหลังสำหรับ X Series 2023 ฟิล์มที่แจ้งไปนะครับตัวนี้เป็นไฮคูนะครับ ไฮคูสีเขียว ดูจากด้านนอกก็จะเป็นออกเขียวๆแบบนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจเนี่ยสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ชื่อเพจ Isuzu บางบอนครับหรือเซลแมนนะครับ หรือเบอร์คอมเมนต์ที่มีอยู่ใน YouTube นี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับโอเคครับสำหรับลูกค้าใดมองหาสนใจครับ รุ่นนี้ออกรถเริ่มต้นเพียง 69,000 บาทนะครับ ยังไงทักเข้ามาสอบถามได้ครับ คลิปนี้นะครับผมขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีรถรุ่นใหม่ๆทำการส่งมอบเดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปให้รับชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ